เสร็จจากสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเราก็จะมาพักที่นี่นะครับ โรงแรมพรีมา เอ่อเลี้ยวเข้าไปเลยทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องอาหาร พิงค์แซลมอนซึ่งเดี๋ยวอาหารเช้าเราจะก็จะมารับประทานกันที่นี่นะครับ อ่าตอนนี้เราจะตรงเข้าไปเลย ข้างหน้าก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นลานจอดรถ โซนใต้ดิน เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อน เดินขึ้นบันไดขึ้นไปเลย เช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมาเอาของที่รถกัน bellboy ที่นี่บริการดีมาก เนื่องจากของเราเยอะมากๆเลยครับ ของของน้องลลิน เอ่อ ก็ แต่ก็มีบริการไปส่งสัมภาระถึงห้องของเรา เอ่อ เราเดินไปที่ห้องกันก่อนครับ ถึงแล้ว อันนี้คือ ห้อง ห้องพักของเรานะครับผม ก็จะเป็น เอ่อ แบบนี้ครับ มีเตียง king size หนึ่งเตียง แล้วก็เป็นเตียง แบบสองชั้น เตียงเดี่ยวสองชั้นนะครับ เราจองห้องแบบ Family Pool Access เข้าไปนะครับ ด้านหลังของห้องก็จะติดกับสระว่ายน้ำเลย แบบนี้ อู้ สระว่ายน้ำสวยมาก ให้ดูเป็นบรรยากาศของด้านหลังครับ ส่วนของห้องน้ำ ของโรงแรมก็จะ เป็นแบบนี้ครับ สะอาดเรียบร้อยและสวยงามมาก เราไปที่โซนถ่ายรูปของทางโรงแรมก่อนนี่เขาก็จะเป็น คล้ายๆกับสถาปัตยกรรมปูนเปลือย ดูสวยงามมากๆครับผม เราก็จะเดิน นี่ขึ้น ตรงส่วนบันไดวนตรงนี้ โอ้วิวสวยงามมากครับ ถ่ายแชะรูปเก็บไว้หน่อย ที่โรงแรมเนี่ยก็จะมีการตกแต่งแบบใช้โทนสีคลีนตัดกันนะครับ ก็จะเป็นสีขาวคลีน ตัดกับสีฟ้าของ สระน้ำ นี่ ก็เป็นออกแบบเรียบหรูและแต่สวยงามมากๆ อ่ะเดินเข้าไปชมกันต่อเลยครับ ก็จะเป็นวิวของทางโรงแรมแบบถ่ายแบบ สามร้อยหกสิบ องศาครับ สวยงามมากๆ อันนี้ก็จะถ่ายออกจากห้องของเราเองครับ เนี่ยเป็นวิวแบบนี้ เตรียมพร้อมลงเล่นน้ำแล้วไปกันเลย นี่น้องลลิน ลงสระครั้งแรกเลยครับผม หน้าตาดูมีความสุขมาก <laughs> หลังจากเล่นสระน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
A few moments later.
ก็เราจะไปรับประทานอาหารเย็นกัน ที่โรงแรมก็จะมีจัดโซนไดโนเสาร์ เข้าใจว่ามีนิทรรศการไดโนเสาร์พอดีครับ เอ่อ ก็ดูงามสง่ามากๆ ส่วนเราจะไปทานข้าวเย็นกันที่ร้านอาหาร พิงค์แซลมอน ที่ร้านอาหารเขาจะมีสองโซนครับ โซนข้างนอกเนี่ยจะเป็น เอ่อ หมูแท้หมูทะ ร้านหมูกระทะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทานได้ทานข้างนอกนี่ก็ได้ ได้ข่าวว่ารสชาตินี่คือเด็ดโยเด็ดมาก ส่วนเราจะเดินเข้าไปข้างใน เอ่อ ไปที่โซนอาหารไทยครับ นี่ทางนี้อ่า นี่ก็เป็นอาหารที่เราสั่งไว้ครับ นี่ตามนี้เลย ขอหม่ำก่อนละถัดมาตอนเช้าจะเป็นบุฟเฟ่ต์ เอ่อ อาหารเช้าบุฟเฟ่ที่ร้านพิงค์แซลมอนเนี่ยแหละครับ ก็จะมีอาหารหลากหลายมาก ไล่ตั้งแต่ข้าวต้มหรือแม้กระทั่ง เอ่อ กับข้าวหลากหลายรูปแบบ อืม มีทั้งอาหารเช้าแบบฝรั่ง หรือ เอ่อ เบเกอรี่ก็มีครับ โดนัท เอ่อ พวกเดนิชก็มี มีชากาแฟ น้ำผลไม้มีครบ เอ่อ แล้วก็มี เอ่อ ผลไม้สดก็มีเช่นกันครับผม แล้วก็ เอ่อ ผักกับน้ำสลัดก็มีสำหรับคนที่ เอ่อ ต้องการเป็นสลัดผักนะครับ ซีเรียลเช้า รวมถึงมีก๋วยเตี๋ยว ทางนี้ เป็น สำหรับใครที่อยากรับประทานเป็นเส้นๆเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ มีเหมือนกัน เราทานอาหารเช้ากันดีกว่า หลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเราก็พาน้องลลินมาที่คิดโซน อันนี้ก็จะมี พื้นที่ รวมถึงมีคล้ายๆรูปแบบสวนน้ำให้ ทาง เด็กๆได้มาเล่นกันด้วยครับผม ซึ่งน้องลลิน ยัง ไม่พร้อมที่จะเล่นตรงนี้เท่าไหร่ เดี๋ยวเข้าไปโซนด้านในกันดูก่อนครับผม ด้านในเป็นโซนเด็กเล็กครับมันจะมีเหมือนบ่อลูกบอล เอ่อแล้วก็มีพวก ตุ๊กตา สำหรับเด็กน้อยเล่นได้ เอ่อลลินชอบเลย นี่ หนูน้อยทำหน้ายิ้มแป้น หลังจากปล่อยให้น้องลลินเล่นจนหนำใจแล้วนะครับก็ <coughs> ถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านกันแล้วครับ ก็คลิปนี้ต้องบ๊ายบายกันก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจกด ซับสไครบ์ ให้กับน้องลลินด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับ